เช้านี้ หลายคนร่างกายคงอิดโรยนะ แต่เชื่อว่า จิตใจคงจะ แช่มชื่นเบิกบานนะเกิดปิติปราโมทย์ เพราะว่าได้ทำในสิ่งที่ ทำได้ยากนะ อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็ไม่คิดว่าจะทำได้นะนั่นคือปฏิบัติธรรม ตลอดทั้งคืนนะเพื่อเป็น อาจริยบูชา ถวายหลวงพ่อคำเขียน ระหว่างร่างกายอิดโรยนะแต่ว่าจิตใจ มีปิติปราโมทย์นะ กับ ร่างกายเข้มแข็ง มีกำลังวังชาแต่ว่าจิตใจห่อเหี่ยวเนี่ย เราจะเลือกแบบไหนนะ อาตมาเชื่อว่าหลายคนก็คงจะเลือกอย่างแรกนะก็คือว่า อิดโรยก็จริงแต่จิตใจนะ เบิกบานร่าเริง มีความภูมิใจที่ได้ ทำสิ่งดีๆนะถวายกับครูบาอาจารย์ ภูมิใจที่ว่าเรา เอาใจเนี่ยนำกาย ไม่ใช่ปล่อยให้กายเนี่ยนำใจ อาตมาก็ได้เห็นนะเมื่อคืนเนี่ยก็มี ผู้มีอายุผู้เฒ่านะหลายคนก็ยืนหยัด นะอยู่ค้างคืน ร่างกายผู้เฒ่าก็ที่จริงก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรเท่าไหร่นะ นะแต่ว่าจิตใจนี่เข้มแข็ง อันนี้มันตรงข้ามกับคนที่ร่างกายเข้มแข็งนะแต่ว่า บางทีจิตใจอาจจะ อ่อนแอหรือว่าจิตใจอาจจะเล็กก็ได้ นะ อันถ้าร่างกายเข้มแข็งแต่ว่าจิตใจเล็กก็กลายเป็นว่า กายมันนำใจ นะ จะทำอะไรก็คงจะยากเพราะว่าใจไม่สู้ ไม่มีความเพียรถึงแม้ว่าร่างกายมันจะพร้อมก็ตาม แต่ถึงแม้ กายจะบอบบาง ไม่มีเรี่ยวแรง เพราะว่าชราบ้างเพราะว่าเป็น เอ่อ เป็นเพศหญิงบ้างนะ หรือว่าอาจจะเป็นเด็กก็ได้แต่ถ้าหากว่า แต่ในกายที่เล็กนั่นก็จะมีใจที่เข้มแข็ง อันนี้ก็ทำให้ใจเนี่ยมันสามารถจะนำกายให้ทำสิ่งดีๆที่ทำได้ยากได้ เมื่อคืนนี้ก็ได้เห็นนะ ว่า แม้กายจะบอบบางอ่อนแอ ด้วยความชราหรือว่าด้วยความ อ่อนเยาว์นะแต่ว่า เมื่อมีใจที่ เข้มแข็งแล้วเนี่ยมันก็สามารถจะชักนำกายให้ ยืนหยัดได้ทั้งคืนนะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสร้างจังหวะหรือเดินจงกรมนะ และผลที่ได้ก็เชื่อว่า เราคงจะ ภาคภูมิใจ ก็ให้พวกเรานะไป ให้คะแนนตัวเองนะ คนที่ได้ปฏิบัติธรรม ข้ามคืนนะ ลองไปให้คะแนนตัวเอง ไม่ต้องไปเทียบกับใครอ่ะ นะเทียบกับตัวเองว่าไอ้ก่อนหน้า นี้เนี่ยนะ กับเมื่อวานนี้เนี่ยนะ เราทำได้ดีขึ้นแค่ไหนนะ ก่อนหน้าที่จะมา ปฏิบัติธรรมถวายหลวงพ่อเนี่ยนะ เรามีขีดจำกัดยังไงบ้าง และเราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดนั้นบ้างหรือเปล่า นะถ้าก้าวข้ามได้นะก็ ให้คะแนนตัวเองมากๆหน่อยนะ แต่ถ้ายังไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ คราวหน้าก็ยังมีอีกนะ เมื่อคืนเนี่ยนะ บรรยากาศงดงามมากนะ งดงามด้วยแสงเทียนที่มีผู้คน เดิน จงกรม ข้างล่าง ข้างบนก็นั่ง ภาวนาสร้างจังหวะ ท้องฟ้าก็ ก็ดูเกื้อกูลนะกับการปฏิบัติ ยกเว้นตอนตีสามนะที่ฝนก็ค่อยๆเทลงมา ไอ้ความงดงามของบรรยากาศเมื่อคืนเนี่ยนะทำให้อาตมานึกถึง เรื่องราวในสมัยพุทธกาลตอนหนึ่งนะ มีพระ เจ็ดรูปนะ สนทนากันในป่าที่ชื่อว่าป่าโคสิงคสารวัน นะ ทั้งเจ็ดรูปนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น เช่นพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรพระมหากัสสปะ ระหว่างที่สนทนากันพระสารีบุตรก็ถามขึ้นมาว่า ป่าแห่งนี้เนี่ย มันสวยงามสำหรับ ภิกษุเช่นไร หรือว่ามันสวยงามเพราะภิกษุเช่นไร แต่ละท่านก็ตอบไป แตกต่างกัน พระเรวัตตะ นะก็ตอบว่าป่างามสำหรับภิกษุที่ หลีกเล่นบำเพ็ญเจโตสมถะ พระอานนท์ก็ตอบว่าป่างามสำหรับผู้ที่สดับฟังมากนะก็คือพหูสูตร พระอนุรุทธะซึ่งเป็นผู้ที่มีทิพยจักขุท่านก็ตอบว่าป่างามเพราะ ภิกษุผู้มีอภิญญาคือทิพยจักษุนะ พระมหากัสสปะนะ ก็ตอบว่าป่างามสำหรับภิกษุที่ชอบอยู่ป่าเที่ยวบิณฑบาต นะอยู่โคนไม้นะ พระโมคคัลลานะก็ตอบว่าป่างามเมื่อบุคเมื่อพระสองรูปได้มาสนทนากันเรื่องพระอภิธรรม ส่วนพระสารีบุตรก็ตอบอีกทางหนึ่งว่าเนี่ยป่างามเมื่อ สำหรับภิกษุที่ ควบคุมจิตให้อยู่ในอำนาจตนได้ คือแต่ละท่านเนี่ยมีคุณวิเศษอย่างใดเนี่ยท่านก็จะตอบไปในแนวนั้น นะ เช่นพระอานนท์เป็นพหูสูตรท่านก็ตอบเนี่ยป่างามเพราะ ภิกษุผู้มี พหูสูตรหรือว่าเป็นผู้ที่สัตตับฟังมาก อันนี้ทั้งเนื่องจากคำตอบเนี่ยแตกต่างกันทั้งเจ็ดท่านก็เลย ไปทูลถามพระพุทธเจ้า ว่าที่ข้าพระองค์แต่ละคนว่าอย่างนี้เนี่ย พระบรมศาสดาว่าอย่างไร พระองค์ก็ตอบรับรอง ว่า ถูกทุกข้อหรือว่าถูกทุกด้าน นะ แต่พระองค์ก็จะตอบของพระองค์เองบ้างนะพระองค์บอกว่าป่างามเนี่ย สำหรับ หรือป่างามเพราะภิกษุเมื่อบิณฑบาตแล้ว ก็ มาขัดสมาธินั่งขัดสมาธิ นะตั้งกายตรงดำรงสติมั่นทำความเพียร และจะไม่ละเลิกทิ้งความเพียรจนกว่าอาสวะกิเลสจะหมดไป อันนี้พระองค์ตอบไม่เหมือน ทั้งเจ็ดรูปนะทั้งเจ็ดรูปจะตอบในลักษณะ ที่คล้ายกันว่า ป่างามสำหรับภิกษุผู้มีคุณวิเศษอย่างนั้นอย่างนี้เช่นเป็นพหูสูตรเป็นผู้อยู่ป่าเป็นผู้มีทิพยจักษุ นะ แต่พระองค์กลับตอบว่า ป่างามสำหรับภิกษุ ผู้ทำความเพียร หมายความว่า แม้จะไม่มีคุณวิเศษใดๆนะ แต่ถ้าหากว่าได้ทำความเพียรนะ ที่ท่านพูดเป็นรูปธรรมว่าดำรงตั้งกายตรงดำรงสติมั่นนะทำความเพียรเพื่อจะละอาสวะกิเลสให้หมดไป แม้จะไม่ใช่พระอรหันต์นะยังเป็นปุถุชนอยู่นะแต่ถ้ามีความเพียรเช่นนั้นเนี่ย ก็ถือว่า ทำให้ป่างามได้นะ แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องความเพียร คุณวิเศษนี่ไม่เป็นคุณวิเศษนี่เป็นเรื่องรอง นะ ความเพียรเป็นเรื่องหลักนะ และเมื่อวานนี้เนี่ยเมื่อคืนนี้พวกเราก็ สิ่งที่ได้ทำอย่างมากก็คือการระดมความเพียร นะ คนเป็นร้อยนะเมื่อคืนนะนะพระก็ ยี่สิบสามสิบญาติโยมนะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคนมีอายุก็ รวมแล้วก็ อาจจะเป็นร้อยนะทั้งข้างบนข้างล่าง ก็เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยไม่เคยนะไม่เคย ทำความเพียรแบบนี้นะแต่ว่าก็ทำได้นะตลอดทั้งคืน นะ แม้ว่าจะมีความ ลำบากมีความง่วงมีทุกขเวทนา แต่สิ่งที่ได้แน่นอนนะ แล้วก็สิ่งที่แสดงออกมาอย่างชัดเจนคือความเพียรนะ ส่วน จะรู้หรือจะหลงมากกว่ากันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ บางท่านอาจจะรู้มากกว่าหลงบางท่านอาจจะหลงมากกว่ารู้อันนั้นไม่สำคัญนะ แต่ขอให้ทำความเพียรไว้ก่อนนะ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยนะท่านให้ความสำคัญกับความเพียร นะจะทำอะไรเนี่ยนะ จะทำความดีอะไรก็ตามเนี่ยต้องเริ่มต้นจากความเพียร นะ นั้นความเพียรเนี่ยหรือวิริยะพึงจึงเป็นบารมีข้อหนึ่งนะในทศบารมีเนี่ยบารมีสิบประการก็จะมีวิริยะบารมี การที่พระเจ้าเนี่ยให้ความสำคัญกับความเพียรเนี่ยนะ ก็ทำให้พุทธศาสนานี่มีชื่อหนึ่งว่าวิริยะวาทนะ วิริยะวาทหรือวาทะเนี่ยไอ้คำว่าวาทหรือวาทะเนี่ยมันแปลว่า คำสอนนะ เป็นคำสอนที่ในเรื่องความเพียรเนี่ยที่ชัดเจนคือว่าเนี่ยที่พุทธภาษิตที่ว่า บุคคลล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร คนเราจะทำความดีหรือจะพ้นทุกข์ได้มันต้องมีความเพียรเป็น จะเรียกเป็นทับหน้าก็ได้นะ ฉะนั้นเนี่ยที่เราทำเนี่ยนะคือการ ระดมความเพียรเป็นเบื้องต้น อันนี้เมื่อมีความเพียรแล้วเนี่ยต่อไปก็ค่อยนะสร้าง ธรรมะข้ออื่นนะ เช่น สัมมาสติสัมมาทิฏฐิเนี่ยอันนี้สามสาม สาม องค์ธรรมเนี่ยเป็นหัวใจเลยนะ เป็น เป็นธรรมะยืนพื้นเลยนะในอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยต้องมีสามตัวนี้เป็นพื้นฐานก็คือ สัมมาทิฏฐิสัมมาวายามะแล้วก็สัมมาสตินะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราระดมความเพียรเมื่อคืนเนี่ยเราได้มาหนึ่งตัวแล้วนะก็ใช้ความเพียรนี่แหละ สร้างสัมมาสติขึ้นมา ซึ่งจะนำไปสู่สัมมาทิฏฐิได้ หรือว่าใช้ สัมมาทิฏฐิเนี่ยนะเป็นตัวหนุนให้เกิด สัมมาวายามะคือความเพียร อันนี้มีความเพียรแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีสตินะเพราะว่าถ้าไม่มีสติเนี่ยถ้าเพียรมากไปมีปัญหานะ ความเพียรถ้ามากไปเนี่ยนะเช่นปฏิบัติธรรม ประเภทว่าจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้เนี่ยนะ อันนี้มีปัญหาก็อาจทำให้ ไม่ได้รับประโยชน์แห่งการปฏิบัติ พุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อจะทำความเพียรต้องมีตัวหนึ่งนะก็คือ ความเพียรแต่พอดีวิริยะสมตา นะ แต่ก่อนอื่นต้องทำความเพียรก่อนนะเหมือนกับเราต้องสะสมเงินเอาไว้ก่อนหรือว่าไปหาเงินหาทองไว้ก่อน นะเสร็จแล้วก็ต้องรู้จักใช้เงินแล้วนี้ ไอ้การใช้เงินหรือใช้ความเพียรให้ถูกที่ถูกทางเนี่ยก็คือสัมมาสติและสัมมาทิฏฐินะ เมื่อคืนนี้เราก็นะได้ หลายคนก็ได้นะ ระดมความเพียรนะ ซึ่ง มันจะเป็นอุปกรณ์สำคัญมากนะอย่างที่จะบอกนะมันจะเป็นทัพหน้านะ ในการที่จะเอาชนะความทุกข์เอาชนะ มารเอาชนะกิเลสแต่ทัพหน้าอย่างเดียวไม่พอนะมันต้องมีทัพหลวงต้องมีทัพหลังนะ อันนี้ก็ ต้องอาศัยนะสัมมาสติสัมมาทิฏฐินะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรา ได้ทำความเพียรจน ข้ามคืนจนถึงเช้านี้แล้วเนี่ย ก็ให้ถือว่านะ เรามีความสามารถนะ ที่จะทำได้มากกว่านี้ คนเราเนี่ย จะต้องมีพัฒนาการนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้เอาความเพียรที่เราได้สร้างมาเนี่ยนะไป ไปใช้ในการเจริญสติ นะ และให้สตินั่นแหละนะเป็นชุเป็นตัวกำหนดความเพียรของเราให้ ทำความเพียรแต่พอดีทำความเพียรแต่พอดีเนี่ยหมายความว่า เพียรแบบ วางจิตวางใจถูกต้องนะ ทำความเพียรเกินพอดีไปนะก็มีปัญหาอย่างพระ โสนโกริวิสะเนี่ยเดินจงกรมจนเท้าแตก เลือดนี่ เรียกว่าแปดเปื้อนทางจงกรมแล้วยังพอเดินไม่ไหวเนี่ยก็ยังคลานเอา แล้วไม่บรรลุสักที จนกระทั่งเกิดความท้อแท้ พระพุทธเจ้าก็เลยมาเตือนให้ ระลึกถึงพิณสามสายนะเพราะว่า พระโสนโกริวิสานี่เคยเป็น เคยเป็นนักดนตรีนะดีดพิณสามสาย แล้วก็รู้ว่าพิณถ้ามันตึงไปมันก็ไม่เพราะถ้ามันหย่อนไปก็ไม่เพราะต้องขึงพอดีพอดี อันนี้แหละที่พระเจ้าเนี่ยพา ไปสู่ ข้อสรุปว่าเนี่ยความเพียรต้องพอดี พอดีในที่นี้เนี่ยที่จริงแล้วมันอยู่ที่ใจนะ คือถ้าคิดจะเอาคิดจะเอาเอาให้ได้เอาให้ได้เนี่ยนะมันตึงเลย อย่างที่เมื่อวานเมื่อคืนนี้ก็มีการพูดหลายคนนะว่าพอคิดจะเอาคิดจะเอาเนี่ยอย่างอาจารย์ตงหมิงก็เล่านะพอมันคิดจะเอาเนี่ยนะมัน มันตึงหมดเลย ทำความเพียรเนี่ย มันอยู่ที่ใจด้วยนะ ทำความเพียรมากแต่ว่าใจเนี่ย นะ รู้จักปล่อยรู้จักวางหรือว่าทำเล่นๆอย่างที่หลวงพ่อเทียนได้บอก ทำเต็มที่นะแต่ว่าใจไม่ซีเรียสเนี่ย อันนี้แหละคือ ความหมายหนึ่งของเพียรแต่พอดีก็คือว่าใจมันไม่คิดจะเอา ถ้าถ้าไม่คิดจะเอานะมันซีเรียสมันเครียดนะแต่พอไม่คิดจะเอาเพราะมีสติ นะปล่อยวางความอยาก ความเพียรนั้นก็จะนำไปสู่ผลได้นะ อ่าก็ ขออนุโมทนานะที่ พวกเราได้มาร่วมกันทำความเพียรนะเป็นปฏิบัติบูชาถวายหลวงพ่อคำเขียน สิ่งที่ได้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ตกอยู่ที่หลวงพ่อหรอกนะแต่ว่าตกอยู่ที่เราเอง แล้วก็ขอให้เรานะ นำเอา จะเรียกว่าความสำเร็จก็ได้นะ อันนี้ไปสร้างคุณงามความดีต่อไปนะ ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ชราเป็นผู้ที่ร่างกายแบบบางแต่ว่าถ้าใจเราเข้มแข็ง มันก็จะสามารถจะนำกายเนี่ยไปสู่การสร้างสมสิ่งดีงาม นะ ที่จะช่วยทำนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ อาจารย์นี้ก็เตรียมรับพร